สวัสดีครับ วันนี้ Win Journeydrive จะพามางานเปิดตัวของ Hyundai IONIQ ห้า N Line นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นปรับโฉมใหม่นะครับ โดยนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด แปดสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ ระบบ แปดร้อย วัตต์ ระยะการชาร์จ ดี ซี สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ ราคาอย่างเป็นทางการของตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เรามาดูความยาวของมิติตัวถังนะครับ จะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า มิลลิเมตรนะครับ และระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพัน มิลลิเมตรนะครับ ความสูงจากพื้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ เรามาดูคุณสมบัติการปรับปรุงเพิ่มเติมจากรุ่นเดิมนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ จาก เจ็ดสิบสองจุดหก นะครับ กิโลวัตต์อาวเป็น แปดสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางวิ่งเพิ่มขึ้นจาก สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ เปลี่ยนเป็น ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ กำลังมอเตอร์เพิ่มจาก สองร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับ ส่วนล้ออัลลอยเนี่ยของ N-Line นะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาต่อที่กันชนหน้านะครับ ด้านหลังดีไซน์เป็น N-Line นะครับ จะโดดเด่นมากตัวนี้นะครับ ส่วนสเกิร์ตข้างนะครับ ก็เป็นดีไซน์ของ N-Line เหมือนกันนะครับ เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ เริ่มจากเบาะนั่งนะครับ หุ้มหนังสีดำเทานะครับ สลับกันนะครับ พวงมาลัยนะครับ สามก้านดีไซน์ใหม่พร้อมตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ ก็จะดูสปอร์ตและดูดูดีนะในมุมมองผมนะ มาถึงการระบบขับเคลื่อนนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังกำลังจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย จะอยู่เพียงอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ วินาทีนะครับ ส่วนการชาร์จเนี่ย ชาร์จ ดี ซี นะครับ ก็จะอยู่กำลัง สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ใช้เวลาอยู่ที่ หก ชั่วโมง ชาร์จ ดี ซี Fast เนี่ยครับ กำลังชาร์จอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ จาก สิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ ห้าสิบหก นาทีนะครับ และชาร์จแบบ Ultra Fast นะครับ กำลังชาร์จนะครับ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ จาก สิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่น้อยมากนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ด นาทีนะครับ มาถึงสีนะครับมีมีสีให้เลือกอยู่ที่ห้าสีนะครับก็จะมีสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีสีดำนะครับ แล้วก็สีเทา สีขาวด้าน แล้วก็สีเทาด้านนะครับ ส่วนในคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามกับ Win Journeydrive ด้วยนะครับ สวัสดีครับ